ฮ่องเต้ทรงพระประชวรหนัก องค์รัชทายาทต้องเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ ว่าอย่างไงนะ เสด็จพ่อ องค์ชาย เสด็จพ่อ องค์ชายยังเด็กเขาคือคนที่ข้ากังวลมากที่สุด พวกเจ้าทุกคนคือรากฐานของข้า ฉะนั้นโปรดช่วยเขาด้วย หากเขาทำอะไรผิดไปก็อย่าตำหนิเขามากเกินไป ฝ่าบาทโรคลำไส้แตกนี้สามารถรักษาให้หายได้ ฝ่าบาทไม่ต้องพูดสั่งเสียหรอกพะยะค่ะ เอ๊ะ ณ สำนักการแพทย์ซีซาน เจ้าเปื้องผ้าข้าปล่อยเปล่าแล้วไม้ข้าแบบนี้ ข้าจะเอาหน้าแก่ๆไปไว้ที่ไหน เสด็จพ่อลูกจะพยายามอย่างเต็มที่พะยะค่ะ เออ มาเริ่มกันเลย ชีพจรและการเต้นของหัวใจปกติ แต่เขาไม่ได้สติเลย พี่ฟางพ่อของข้าจะไม่ตื่นงั้นเหรอ ฝ่าบาทจะทรงตื่นอย่างแน่นอนพะยะค่ะ เมื่อกี้มันเป็นเสียงขององค์ชายนี่ หากข้ามีชีวิตอยู่อีกหนึ่งปี ข้าก็สามารถตัดขวากหนามเพื่ออนาคตขององค์ชายได้ ข้าต้องมีชีวิตอยู่เพื่อประโยชน์ขององค์ชาย ท่านพ่อรู้ไหมว่าความปรารถนาสูงสุดของลูกก่อนหน้านี้คืออะไร พ่อใจดีกับข้ามาเสมอ ยกเว้นตอนที่ท่านทุบตีข้าเพราะว่าโง่ ทำให้สิ่งที่ลูกต้องการ คือการแขวนท่านและทุบตีท่านสักวันหนึ่ง เพื่อที่ท่านจะรู้ว่าการทุบตีมันรู้สึกยังไง เพื่อ ไอ้เจ้านี่ แต่ตอนนี้ข้าว่าโอกาสนั้นคงไม่มีอีกแล้ว เจ้ามันกบฏ เจ้าพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน เสด็จพ่อ เสด็จพ่อในที่สุดท่านก็ได้สติแล้ว โอ้เจ้า ว่าไงท่านพ่อ ในฐานะฮ่องเต้เจ้าต้องมั่นคง บางสิ่งบางอย่างไม่ควรพูดออกมา อย่างเช่นอยากจะแขวนพ่อหรืออะไรแบบนั้น ข้าจะไปบอกท่านยาย ท่านแม่และน้องสาวว่าท่านฟื้นแล้ว ฟางจี้ฟานเจ้าคงจะสอนองค์ชายถึงวิธีการผ่าตัดสินะ พะยะค่ะ ข้าจะจดจำพระคุณที่ช่วยชีวิตของข้าไว้ในใจ หากข้าและองค์ชายยังสืบสายเลือดอยู่ ลูกหลานของเจ้าก็จะมั่งคั่งและมีอำนาจอย่างแน่นอน ขอพระทัยฝ่าบาท แต่กระหม่อมมีเรื่องจะทูลฝ่าบาทพะยะค่ะ พูดมาสิ ทูลฝ่าบาทกระหม่อมได้ค้นพบจากการวิจัยแล้วว่าหนังหุ้มปลายขององค์ชายนั้นยาวเกินไป ซึ่งอาจจะนำไปสู่สภาวะมีบุตรยากได้ มีบุตรยากงั้นหรือ แต่ไม่เป็นไรหรอกพะยะค่ะ แค่ตัดหนังส่วนเกินออกไปก็เท่านั้น แค่ตัดก็ได้งั้นเหรอ ไม่มีปัญหาใดๆที่ไม่สามารถแก้ไขได้ หากไม่เป็นเช่นนั้นก็แสดงว่าตัดไม่เรียบร้อย ก็ให้ตัดใหม่อีกครั้งพะยะค่ะ บันทึกชีวิตประจำวันตำหนักตะวันออก ในวันที่สามกุมภาพันธ์รัชสมัยหงจื้อปีที่สิบสามองค์ชายได้ไปเยือนสตรีงามชุนเอ๋อ ในวันที่สี่กุมภาพันธ์ไปเยี่ยมตระกูลโจและตระกูลบูในวันที่สี่กุมภาพันธ์พระองค์เสด็จไปห้าครั้งอยู่กับสตรีจนรุ่งสาง นี่มันไร้สาระเกินไปแล้ว เขาได้รับพรได้มีนางกำนัลมากกว่าหนึ่งร้อยคนในสามปี นางกำนัลมีมากมายแต่ไม่มีสักคนเลยหรือนี่เจ้าว่าเขาที่แล้วการขีบจะรักษาได้สินะข้าจะลองดูเสียหน่อย เพื่อให้เรื่องนี้เกิดขึ้นฝ่าบาทต้องซ่อนมันไว้ไม่ให้องค์ชายรู้ปราบเขาด้วยความประหลาดใจจากนั้นก็ดำเนินการด้วยความเร็วพะยะค่ะ ฝ่าบาทกระหม่อมได้ปรับปรุงยาสลบที่มีกลิ่นเหม็นให้มีกลิ่นหอมมันมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งคนจะหมดสติภายในสามสิบนาทีพะยะค่ะ หมดสติไปเลยเหรอแรงขนาดนั้นเชียว ข้าไม่เชื่อ กระหม่อมก็แค่ทำตามคำสั่งโปรดอย่าตำหนิกระหม่อมเลยฝ่าบาท เอ๊ะ ฝ่าบาทชอบจริงจังกับทุกเรื่องหากทำตามที่บอกท่านจะดื่มยานี้อย่างแน่นอน ทำอะไรตามคำสั่งอะไรกัน จะเจ้าหมายถึงอะไรกัน เอ๊ะ ไอ้ฮ่องเต้สุนัขในที่สุดก็จะโจมตีข้าแล้วสินะข้ารู้อยู่แล้วว่าข้าไม่ใช่ลูกแท้ๆของเจ้า จักรพรรดิเฟิงเทียนเฉินหยุนมีพระราชโองการว่าองค์ชายทรงประชวรและจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนและผู้ทำการผ่าตัด ซูเย่ การผ่าตัดวันนี้มีความสำคัญระดับชาติหมอซูจัดไป ข้าไม่ได้ป่วยเว้ยอย่าตัดข้านะข้าต้องการเข้าเฝ้าเสด็จพ่อ ฮ่องเต้ทรงตัดสินใจว่าจะไม่ทรงพบองค์ชายพระยาค่ะ หมอซูโปรดดำเนินการทันที ซูเย่มันจับมีดยังสั่นอยู่เลยและสภาพจิตใจของเขาก็อ่อนแอด้วยมันจะฆ่าคนไข้นะเฟ้ย ไม่ว่ายังไงก็ต้องตายแน่ๆพี่ฟางให้พี่ฟางทำเอางั้นก็ได้พะยะค่ะ พี่ฟางข้าละคิดถึงพี่มาก กระหม่อมจะทำให้แน่ใจว่าทุกอย่างถูกต้องดังนั้นโปรดวางใจเถอะฝ่าบาท เริ่มได้ ไม่ ทายาตอนเย็บแผลด้วยสิ ข้ารู้หรอกนะท่านไม่ต้องสอนข้าหรอก เย็บให้มันดีๆหน่อยสิโคตรจะน่าเกลียดเลย จะน่าเกลียดหรือไม่นั้นไม่สำคัญความง่ายในการใช้งานคือกุญแจสำคัญ ฝ่าบาทต้องพักผ่อนสองสามวันทางที่ดีวันนี้อย่าฉี่เลยพะยะค่ะเพื่อไม่ให้แผลกลายเป็นหนอง ไอพี่ฟางข้านับถือเจ้าเป็นพี่ชายแต่จริงๆแล้วเจ้าอยากตัดน้องชายของข้าออก ฝ่าบาทกำลังพูดถึงเรื่องอะไรข้าไม่เข้าใจ มีแค่เราเท่านั้นที่รู้เรื่องการขีบพ่อของข้าไม่รู้เรื่องนี้เจ้าเป็นคนยุยงเขาชัดๆเมื่อกี้ที่ข้าไม่พูดอะไรเพราะข้ากลัวว่าเจ้าจะปล่อยให้สูเย่ทำช่างเป็นคนฉลาดจริงๆแม้ว่าเราจะทำอย่างนั้นจริงๆถ้าข้าไม่ถือว่าฝ่าบาทเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดข้าคงตัดเจ้าจ้อนไปแล้วแล้วเรียนรู้ว่าทำอะไรอย่างไรเพื่อท่านไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ขอบใจจริงๆที่ไม่ทำอย่างนั้น ผ่าตัดเสร็จแล้วน่าจะได้หลานเร็วๆนี้